ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Aconatic และสามารถติดตามเราได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
เปลี่ยนมื้อธรรมดาให้สนุกขึ้น ด้วยไอเทมน่ารักแบบนี้ สาวกชินจังต้องชอบบอกเลยว่าน่ารักมากกับหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ Aconatic ลายลิขสิทธิ์แท้ เครยอนชินจัง ชินจังจอมแก่นรุ่น ANRCC501 ดีไซน์น่ารักแบบตะโกน มาแกะกล่องดูข้างในกันค่ะ อุปกรณ์เขามีมาให้ครบเลย พร้อมคู่มือใบรับประกัน ทั้งฝาครอบทัพพีถ้วยตวง ปลั๊กสามตา หม้อด้านในเป็นอลูมิเนียมนำความร้อนได้ดีเยี่ยมเลย ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัด ความจุ 0.8 ลิตร กำลังไฟ 250 วัตต์ ประหยัดไฟสุดๆ จะหุงต้มหรือนึ่ง ก็ทำได้ครบจบในหม้อเดียว แถมโทนสีละมุนเข้ากับลายชินจังสุดๆ ปุ่มกดใช้งานง่ายมาก แค่กดปุ่มเดียวก็เรียบร้อย มีไฟโชว์สถานะ cook และ warm พร้อมรูระบายไอน้ำด้านบน มีระบบอุ่นทิพย์อัตโนมัติที่ช่วยรักษาความร้อนให้ข้าวข้างในหอมนุ่มน่ากินตลอดเวลา ตัวหม้อก็น้ำหนักเบาทำความสะอาดง่าย มาเริ่มหุงกันเลย เสียบปลั๊กแล้วกดปุ่มหุงทิ้งไว้ ระหว่างนี้เรามาตีไข่เจียวฟูๆในกระทะร้อนๆ รอข้าวสุกกันค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งครัวเลย หุงข้าวสวยร้อนๆ ทานคู่กับไข่เจียวฟูๆกัน ข้าวสุกแล้ว เปิดหม้อมาดูเมล็ดข้าวเรียงตัวสวย ข้าวที่ได้เมล็ดสวยนุ่มฟูควันฉุยน่าทานมาก เสิร์ฟคู่กับไข่เจียวคือที่สุด เปลี่ยนมื้อธรรมดาให้สนุกขึ้น ด้วยไอเทมน่ารักแบบนี้ จะวางมุมไหนของครัวก็ดูดีไปหมด ใครชอบพิกัดที่ลิงก์ไบโอหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ